กำลังเดินทางไปดอนเจดีย์ฮะไปกราบพระอาจารย์อยู่ที่วัดป่าสระกระโจม ตอนนี้ก็เพิ่งจะออกจากรังสิต นะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าทิพย์ผืนนี้
ซึ่งผ้าทิพย์ผืนนี้
ต่อไปเราต้องทำที่โค้งอย่างนี้เนี่ยเราเอาดอกมาห้อยอย่างเงี้ย
นี่แหละช่องนี้แหละช่องนี้อย่าไปช่องนั้น ผมเลิกมา
กำลังเดินทางไปดอนเจดีย์ฮะไปกราบพระอาจารย์อยู่ที่วัดป่าสระกระโจม ตอนนี้ก็เพิ่งจะออกจากรังสิต นะนครนายกอยู่นะที่ว่าน่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงนะ
ชะโอแม่สาวรอบสองถึงน้องจะผ่านชายแล้วจะหมายจะร้างยังแจ๋ว แจ๋วเหมือนตอนวัยรุ่น อยากมีคู่ครองรักน้องได้ไหมแม่คุณ ขอรักลงหุ่น ร่วมทุนหัวใจร่วมกัน
6 7 วันนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามากราบสักการะ วัดอรุณ ราชวรารามนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ได้ วันนี้ได้มีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปนะฮะขึ้นไป สักการะบนองค์พระธาตุของวัดอรุณนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสและวาสนา อย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ได้มากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็หลายๆท่านนะครับที่ได้มีโอกาสได้มากราบสักการะแล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิดนะฮะเปิด ข้างบนนะฮะ องค์พระธาตุให้ได้ขึ้นไปกราบแล้วก็ไปเขาเรียกว่านำผ้านะไปอะไรนะ ไปนำผ้าไปรอบห่มเจดีย์นะฮะสักครู่ครับเดี๋ยวจะได้พา ขึ้นไปกราบบนพระธาตุนะวัดอรุณนะครับแล้วก็ไปยกพระแสงร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราใจรอสักครู่ครับ
ละเอียด ก็ไหว้ภาวนา เบื้องต้นเนี่ยเรา เอาเลยเอาเลยมั้ย ต้นเราสักการะก่อนสักการะเสร็จแล้วก็
ธูปเทียนอะไรไหม
กล่าวคำบูชา เอาจุดธูปก่อนมาจุดธูปก่อน กล่าวคำบูชา
มาเอาธูปมาในมา
จุดธูปก่อนบูชา สักการะเทวดาผู้รักษาพระธาตุก่อน
คนละสามดอก
หัวหน้า16 ดอก
หัวหน้าใครจะขึ้นนะตั้งแต่
มา16 ดอกตอนนั้นก็3
คุณนาย16 ดอกคุณหญิง
16
16 ดอก
ผู้ใหญ่16 ดอก บริวารทั้ง3
สามนะมาพี่ลูกสามเนาะ
จุดเป็นกรรมเลย
ไม่ไหวแล้วโอ้
จุดเป็นกรรมมา กรรมเลย อันนี้เป็นแท่นโบราณนะข้างบนเนี่ยแท่นโบราณ อาจจะเป็น200 ปี200 ปี อ้าวมาทีนี้ โยมพร้อมเลยนะพร้อมแล้วครับ ตั้งจิตที่ดี ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธปูชา มหาเตชะวันโต ธรรมปูชา มหาปัญโย สังฆปูชา มหาโภคาวโห ติโลกนาถัง รัตนัตยัง ปูเชมะ อุกาสะ รัตนัตเยปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพัง อปราทังขมะทเมพันเต มะยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา พระบรมสารีริกธาตุ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่บรรจุอยู่ใน พระพุทธปรางนี้ พร้อมเทวดา ประจำทิศทั้งสี่ ขอให้เกิดสิริมงคล แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเถิด อธิษฐานจิตแล้วค่อยปักธูปนะ เราจะ ไม่ใช่เรามากล่าวคำถวาย โยมยืนเหมือนเดิมยังไม่เสร็จ
ยืนเป็นแถวอีกครับยืนเป็นแถวอีกครับ
ถวายผ้าก่อนยังไม่เสร็จ คลี่มาจับชายมา ยาวมาเลย มาทางนี้หัวทางนี้ จับมาคลี่มาคลี่มา
มันเยอะยาวเลย
จับยาวเลยจับยาวเลยมา มาจับมา เข้าแทรกก็ได้
เดี๋ยวต้อง
จับยาวมา คลี่ออกแล้วกล่าวคำถวาย ครบยังจับ ครบแล้วจับไว้ทางโน้นยกครับจับไว้ เดี๋ยวเรากล่าวคำถวายนะทีนี้ ตั้งนะโมสามจบอีกครั้งหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ปฏิชานาโต
ปฏิชานาโต
มะยังพันเต
มะยังภันเต
อิมังวัฏถัง
อิมังวัฏถัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
อะยัง
อะยัง
อิมินา
อิมินา
วัฏเถนะ
วัฏเถนะ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชา
ปูชา
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีครตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์โปรดทราบ
ขอพระสงฆ์โปรดทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าทิพย์ผืนนี้
ซึ่งผ้าทิพย์ผืนนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งผ้าทิพย์ผืนนี้
ซึ่งผ้าทิพย์ผืนนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลาย
และแก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อธิษฐานจิตแล้วก็ จะได้ซ้ำอีกแล้วเขียนชื่อ องค์ข้างบนอีก3 รอบ อิติปิโส ใครขึ้นด้วยไหมก็ส่งจิตไว้ด้านล่าง จิตอยู่ด้านล่าง
ท่านหล่อมาก
เนี่ยครับ เขาเหลือมาสั่งไว้แล้วให้ปิด9 9 นี่มาเปิด ที่มาที่รอสิบรอชาติชนธรรมดาต้องเอาภาษีมา เพื่อจะเปิดให้
ฟังน้องทำไมลูก
เราไม่มี
<laughs>
เป็นไงหาย ฮะเอาอีกแล้วอ้าว ครบทุกคนนะ ครบแล้วนะ มีใครยังไม่ได้
นะครับท่านอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
เรียบร้อยหมดทุกอย่างทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ได้เจริญพรนะอ้าว
ในอำเภอครับในอำเภอ
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถาวนิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังสมปรารถนาทุกท่าน
สาธุ
บุญดีในบุญดี
สาธุค่ะขอกราบนมัสการลา
เจริญพรนะเป็นคนทุกท่านปลอดภัย
มาทานอาหารเย็นกันนะมาคุยเรื่องงานกันด้วยกับพี่ เสนะ ท่านนายพล ผู้การ นะ ที่บ้านน้ำเคียงดินนี่พุทธมณฑลสาย 4นะวันนี้ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมากเลยนะ บรรยากาศสุดยอดเลยนะ เรียนเชิญข้างในครับผมเรียนเชิญข้างในครับ ต่อไปเราต้องทำที่โค้งอย่างนี้เนี่ยเราเอาดอกมาห้อยอย่างเงี้ย ที่ข้างบนหม่อนก็ต้องทำห้อยที่อย่างนี้ของดอก ทางขึ้น ครับทุกคนวันนี้ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมากราบพระอาจารย์ใหญ่ที่วัดป่าสะกระจมที่สุพรรณบุรี แล้วก็มีโอกาสได้แวะกราบอนุสรณ์สถานดอนเจดีย์ด้วย และที่แน่ๆก็ได้ไปกราบที่วัดอรุณนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับทุกๆคน